สวัสดีมิตรรักแฟนเกมนะครับ มากันแล้วนะครับกับดันเจี้ยนใหม่ประจำสัปดาห์นะครับ เราจะมาเจอกันแบบนี้ทุกวันพุธตอนห้าโมงเย็นนะครับผม อ่า อ่ะ มาดูดันเจี้ยนใหม่กันเลยนะครับ ว่าวันนี้เราต้องเจอกับอะไร Path of Destruction ใช่ไหมครับผม แปลว่าอะไรวะ ดันเจี้ยนใหม่นะครับ เป็นรูปอะไรล่ะเนี่ย รูปเจ้าดีโร่ใช่ปะ เออ เหมือนจะเป็นรูปเจ้าดีโร่นะครับ อ่า เป็นดันเจี้ยนระดับ hard นะครับ ส่วนของที่ drop ก็จะมีตามนี้เลยไป ไปกันในดันเจี้ยนเลยครับผม อ่า เหมือนเดิมนะครับผม เรามาดูกันก่อนว่าเจ๊เตรียมอะไรมาบ้างเนาะ นี่นะครับ ของที่เจ๊เตรียมมาจะมีประมาณนี้นะครับ จะมีชุดที่ใส่หนึ่งชุดนะครับ แล้วก็ชุดสำรองหนึ่งชุดนะครับ แล้วก็เป็นปีกแมลงปอยาสามัญทั่วไปนะครับ อาวุธที่ใช้ก็จะมีกระทะ มีปืนนะครับ แล้วก็มีมีดดาบ อ่า ยากันสลบนะครับ ต้องเอามาเนาะ ดันนี้นะครับ จะมีสัตว์ที่สร้างค่าสลบได้อยู่หลายห้องเหมือนกัน อ่า มาดูนะครับ เกาะนะครับ พลัง armor อยู่ที่ หกพันหกร้อยสี่สิบสาม นะครับ แล้วก็ stat ของเจ๊ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ จะมีสัตว์ที่เราจะต้องเจอทั้งหมด เจ็ด ห้องนะครับ ทุกห้องนะครับ เราจำเป็นต้องเข้าทั้งหมดเลย ทั้ง เจ็ด ห้องนะครับ ถ้าน้องจะเอาของให้ครบอ่ะ เราจะลงมาด้านล่างซ้ายก่อนนะครับ อ่า ไปกัน อ่า ไปทางนู้นครับผม นี่ทางนี้ โอเคครับ เราจะไปตามทางนี้นะครับ เนี่ย ทางนี้น้องเห็นไหมบนแผนที่นะครับ ตอนนี้พี่ยังไม่มีแผนที่ให้นะครับ ไม่แน่ใจว่าตอนห้าโมงเย็นที่พี่ลงคลิปเนี่ย แผนที่มันจะมาหรือยังนะครับ อ่า ไปกันครับผม ที่จะไปทางนี้นะครับ เป้าหมายของเราก็คือเทคสร้างบ้านนะครับ เป็นเทคแรนดอมมาแหละ ไม่ใช่เทคสร้างบ้านอย่างเดียวเนาะ มีโอกาสที่จะได้เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ หรือว่าเครื่องมือเทคต่างๆด้วยเหมือนกันนะ อ่า ห้องนี้ครับ ห้องนี้นะครับ นี่ห้องนี้ที่เรากำลังจะเข้านะครับ จะเป็นห้องของเจ้าเต่านะครับ เต่ากับไอ้แองกิโลนะ เป็นห้องจังเกิลน็อตนะครับ อ่ะ ไปกันเลยห้องนี้ไม่มีอะไรยากเย็นเท่าไหร่ครับ ก็คือวิ่งแล้วก็ยิงแหละ เขาไม่เร็วเนาะ แต่ว่าเลือดมันเยอะมากอะน้องเต่าอะ เลือดสี่หมื่นนะ เนี่ย เลือดสี่หมื่นเลยนะครับ อ่ะ วิ่งยิงไปครับ ก็ไม่มีอะไรเนาะ พยายามยิงเต่าให้ตายก่อนนะครับ แต่ดีโร่มันยังมาขวางแบบนี้แหละ อ่ะ ยิงไป พยายามมีโดนตีครับผมเดี๋ยวก็แตกเนาะ เพราะว่าเราต้องลุยอีกเจ็ดห้องนะครับ อีกหกห้องอะ ถ้ารวมห้องนี้แล้วก็เจ็ดห้องอะแหละ โอเคครับผม ตัวสุดท้ายนะครับ ห้องนี้ค่อนข้างจะใช้เวลานานเลยอะน้อง เพราะว่ามันใช้ปืนยิงเนาะ และเลือดมันก็เยอะด้วยนะครับ แองกิโลเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าพัน นะครับ ตัวละอะ แล้วมันมีหลายตัวมากเลยอะน้อง ประมาณ หกเจ็ด ตัว แล้วก็เต่านะครับ สี่หมื่นนะเลือดอะ อ่า โอเค ห้องนี้นะครับ ยังไม่มีอะไรน่าสนใจนะครับ เราจะลงมาด้านล่างซ้ายนะครับ แล้วก็เลี้ยวมาหน่อยหนึ่งเพื่อที่จะไปเอาของเทคแรนดอมนะ ไปกัน อ่าโอเคน้อง ออกมาจากห้องนั้นนะครับ ห้องเมื่อกี้นี้นะครับ เราจะมาเจอประตูตื้มตั้มตรงนี้เลยนะครับ ที่พี่แนะนำนะครับ พี่แนะนำให้น้องนับหลังจากจังหวะที่มันชะงักนะ พอมันชะงักปุ๊บค่อยเริ่มนับนะครับ นับไปสามครั้ง พอครั้งที่สี่ให้วิ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวลองดูกัน ไอ้จังหวะอื่นนะครับ พี่จะไม่สนใจเลยนะ จะเริ่มนับจังหวะที่มันชะงักนะครับ เนี่ยจังหวะนี้ไปได้จังหวะไหนไปได้พี่จะปล่อยเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวมันจะมาแล้วจังหวะชะงักอ่ะ อ่าชะงักปุ๊บอย่างนี้เริ่มนับนะครับ หนึ่ง สอง อีกทีนึง สามไป แบบนี้นะครับ สำหรับพี่นะ สำหรับน้องนะครับ ถ้าเกิดว่ามีความมั่นใจก็วิ่งไปได้เลย มั่นใจตอนไหนก็ไปตอนนั้นแหละครับ อ่ะไปกัน เหมือนมันจะมีต้องโดดไอ้นั่นก่อนหรือเปล่า โดดสะพานเลเซอร์นะครับ มันจะมีอยู่ เออ นี่ไง ตรงนี้นะครับ เอาบั๊กพอดีเลย ถ้าบั๊กแบบนี้ก็สวยไปครับ ผมก็วิ่งไปเลยเนาะ อ่ะไปกัน ของเทค ของเทค อยู่ใส่เนาะ อ่ะมีกล่องเดียวครับผม ในสุดแหละ ไปกัน อันนี้นะครับ เทคแรนดอมมาถึงแล้ว ปรับเข้าให้ ได้มาเป็น อ่า ได้เป็นฟาวจังชันนะครับ ก็ได้ซ้ำเหมือนเดิมแหละ แต่นั่นแหละ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ พี่ไม่ได้ลงจริงนะ เดี๋ยวจะมารีวิวแล้วก็ไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวค่อยมาลงจริงอีกทีนึงแบบตั้งใจอ่ะ พี่จะมารีหาอ่านเทคด้วย ตอนนี้นะครับ พี่ไม่มีเวลารีเลย นี่มันดึกมากเลยนะครับ แล้วพรุ่งนี้พี่จะทำงานนะครับ ถ้าคลิปนี้มันมีแบบอ่อยๆเอื่อยๆก็ให้อภัยพี่ด้วยนะ ก็มันดึกจริงๆอะครับผม ง่วงอะ <laughs> โอเค บั๊กไหมเนี่ย ไม่บั๊กเว้ย ตอนนี้ไม่บั๊กเว้ย ไม่บั๊กอย่างนี้นะครับ ก็ต้องพึ่งปีกแมลงปอแล้วล่ะ แบบนี้เลย ปีกแมลงปอนะครับ ก็อย่างที่พี่เคยพาหาเนาะ ไปรีเอาในกล่องกระสุนนะครับ กล่องกระสุนจะมีปีกแมงปออยู่ หรือว่ากระทะด้วย แฉลงด้วยนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะไปกันที่ห้องต่อไปนะครับ จะอยู่ห้องข้างหน้านี้ ห้องสี่เหลี่ยมนี้นะครับ หลังจากที่เราวิ่งย้อนมาจากการไปเอาของเทคแรนดอมแล้วนะครับ เอ่อ พี่ต้องขออภัยที่บางทีจะต้องแบบว่ามีตัดคลิปไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าพี่รู้ว่าตัวเองพูดเสียงอ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย มันมีอาการง่วงเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะ ก็เลยต้องแบบว่าต้องรีบๆรีวิวนิดนึงนะครับ แต่รับรองว่าพาไปทุกห้องแน่นอน แล้วก็ทุกจุดที่มีของพรีเมียมและของเทคนะครับ หรือว่ากับดักต่างๆนะ อันนั้นนะครับ พี่จะพาแวะอย่างแน่นอนนะครับ เออ อ่ะห้องนี้นะครับ จะเป็นห้องเจ้าดีโลติดจรวดนะครับ ไปกันเลย ลองเอากระทะฟาดนี่มันจะหลับไหมวะ ลองลองเฉยๆ จริงๆพี่ไม่ค่อยอยากใช้หรอก เพราะว่าห้องดีโลมันก็ไม่ยากเท่าไหร่เนาะ แล้วกระทะมันก็เสียดายมันไง พี่เกดมารีหา อุ้ย อุ้ย อืม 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 หลับไป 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 มันนอนทับว่ะ โอเคครับผม ใช้งานดีอยู่ แต่ว่ามันเปลืองไปนิดนึงนะ สำหรับพี่นะ ดูดิมันจะพังแล้วอะกระทะนะครับ มันจะพังไวมากเลยล่ะ อืม ฟันไป เหลือเจ็ดพันนะครับ อย่างเยอะ มันมีลิงด้วยเนาะ พี่ไม่สังเกตเมื่อกี้นี้ เออ ถ้างั้นใช้กระทะก็ดีครับผม เพราะลิงมันจะตัวแสบอยู่เหมือนกัน เอามันยังไม่หมดนี่หว่าเนี่ย เอากูนะกู ตายไปซะลูก เออไป มาชุดต่อไปมา ลงมาลงมาหลับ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 ลูกหลับหลับไม่ต้องฟังลูก มามามา พี่ว่ากระทะพังแน่เลย พี่จะเก็บไปตีคาโปกันดีฟ่าเอามีดดีกว่า ดาบดาบไม่ใช่มีด หลับกันหรือเปล่าเนี่ย ตัวไหนหลับตัวไหนตายมาดูไม่ออกเลย ไม่เป็นไรฟันไม่โดนไหมเนี่ย ตายซะลูกตายซะ อืมตายซะลูก เลเวลสี่ร้อยห้าสิบเลยนะครับ รู้สึกว่าจะมีชิปด้วยนะ เจ้าลิงน้อยเนี่ย ตายซะ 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 ลืมกินยาอีกแล้ววะน้อง ลืมกินยาเพิ่ม damage ว่ะ ตายซะ ตายซะ อย่ามาคว้างอะไร อืม อืม โหเลือดลดอะน้อง โดนมันกว้างแบบนี้นะครับ ทำให้เลือดเราลดได้นะ ลืมเซตยาด้วย อยากสลบ ยาเพิ่มเลือด เอามา อืม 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 ลืมกินยาเพิ่ม damage ด้วยเนาะ อืม อืม อีกตัวหนึ่งมา มา มา โอเค เรียบร้อยครับ แม่ เลือดลดเหมือนกันนะเนี่ย โอเคครับผม ห้องนี้ก็ยังไม่มีอะไรน่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเช็คเกาะแป๊บหนึ่ง อ่ะ เกาะยังอยู่สบายดีมากเลยครับ แต่ห้องถัดไปนี่แหละครับ จะเริ่มเสียเกาะแล้ว เพราะมันเป็นห้องของเจ้าอัลโลซอรัสนะครับ นี่มันกลับทางเก่านี่หว่า ไปทางนี้น้อง ถ้าน้องมาเองนะครับ ก็พยายามเก็บกล่องให้มันครบทุกกล่องเนาะ เออ ที่พี่ไม่เก็บนี่เพราะว่าเรารีบรีวิวไง มาดูบรรยากาศคร่าวๆในดันเฉยๆนะครับ ว่ามีสัตว์อะไรบ้างโหดแค่ไหนนะ อ่ะ ห้องอัลโลนะครับ อันนี้แน่นอนว่าเราจำเป็นจะต้องใช้ดาบนะครับ สำหรับพี่นะ ใช้ดาบ อ้าว ไม่ใช่ห้องอัลโลหรอ มึงบ้าอะไรวะเนี่ย เออ ก็ว่าอยู่ว่ามีอัลโล ทำไมมาช้าจังอะ เราต้อง <laughs> ต้องเข้าใกล้เขาให้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าคอมันยาวไงอัลโลอะ ถ้าเกิดเรายืนห่างนะครับ มันจะฟันมันไม่โดนนะ เออ พยายามยืนให้ติดมันเลยครับผม อืม อืม จะมีทั้งหมดสี่ชุดนะครับ ฟัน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  ฟันฟันดิฟันดิฟันดิ โอเค จริงๆมันมี bug อยู่หนึ่ง bug นะครับ เสาอะจะมีเสาช่วยอยู่หนึ่งต้นนะ วิ่งหาก่อน นี่ต้นนี้ไงต้นนี้ไง แต่มันจะ ล็อกอโลได้แค่ตัวเดียวไง ให้มันล็อกสักตัวนึงก่อนเลย ไม่ล็อกสักตัวเลยวะ อืมอืมเอาก็เอามา มา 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 ไม่ล็อกก็ตายซะมา มา อืมอืม อีกตัวนึงน้อง ลองดูนี่มันล็อกไหม เดี๋ยวลองวิ่งดูนะว่ามันล็อกไหม โดนกัดปีนั่นแหละกู เข้านี้ดิ เข้าดิ เข้าเสาดิ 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 อ่า ล็อกอยู่ครับผมเนี่ย มันล็อกได้แค่ตัวเดียวไง ก็ยังดีนะ ยิงเข้าไป เอ้าเฮียหลุด ไหนว่าล็อกได้ หลุดตรงนั้น กระสุนหมดอีก เอาตายแล้วกู ฟันเอาละกันงั้น <laughs> นึกว่าล็อกได้น้องโทษที เออ มันเหมือนจะล็อกได้เห็นปะล่ะ แล้วก็หลุดอ่ะเนาะ อืมทำเป็นเล่นอยู่ได้เปลืองก็ อืมอืม พยายามกดเดินหน้าด้วยนะครับ ฟันไปด้วยเดินหน้าไปด้วยอย่าไปยืนนิ่งๆนะ เพราะว่าฟันมันไม่โดนไงเนี่ย แค่ไกลนิดเดียวก็ฟันมันไม่โดนแล้วนะครับ มาอีกชุดหนึ่ง ห้องนี้เป็นห้องเพิ่มอุณหภูมินะครับ ห้องจะร้อนขึ้นเรื่อยๆนะ แต่ที่พี่ไม่รู้สึกเนี่ย เพราะว่าพี่มี buff ไอ้นั่นไง Thick Skin ไงครับผม ไม่รู้ร้อนรู้หนาวนะ buff นั้น ไม่ร้อนไม่หนาวไม่พิษนะ อืมอืม อืมอืมอืม หมดยังหมดยัง เอายังไม่หมด ยังไม่หมด ยังไม่หมด เรียบร้อยครับ เลือดไหลกระชูด <laughs> ดูเลือดหน้าตายปะไม่น่ารอดอะเจ๊ อ่ะเดี๋ยวให้พี่ให้ดูนะครับ ว่า buff ก็คือ buff ตัวนี้นะครับ นี่ Thick Skin นะครับ มันจะช่วยให้เราทนร้อนได้ ทนหนาวได้นะครับ ทนพิษได้ ซื้อหนึ่งครั้งนะครับ ราคาอยู่ที่ สิบห้า amber นะครับ แล้วก็จะอยู่ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ในออฟไลน์อ่ะ มันจะแบบว่ามันจะดีมากเลย เพราะว่าเขาไม่นับช่วงเวลาที่เราออกเกมไง เขาจะนับเฉพาะช่วงเวลาที่เรา on เกมนะครับ แต่ถ้าเป็นออนไลน์อ่ะ มันก็คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจริงๆอ่ะ วันจริงๆนะครับ อืม โอเค ห้องนี้ก็ยังไม่มีอะไรน่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวไปทางด้านขวานะ เพื่อที่จะไปเอากุญแจนะครับ อืม ไปกัน แล้วผ่านมากี่ห้องเนี่ย สามห้องแล้วเนาะ อันนี้ไม่ใช่นะ ปึ๊บปึ๊บเลาะนี่ไป โอเค ไปกันครับผม ทางนี้ กล่องนี้นะครับน้อง นี่กล่องนี้นะครับ ก่อนที่จะเข้าห้องถัดไปมันจะมีทางไปเอากล่องเทคอยู่นะครับ อันนี้จะเป็นของเทคหลักเลยนะครับ เนี่ย อ่ะ อันนี้เลย ได้มาเป็นอะไรอ่ะ คือได้เป็นธนูเหล็กแหละ แล้วมันมัน drop ด้วยเนาะ มันจะมีไอ้เทค teleport มีเตียงเทคนะครับ แล้วก็มีธนูอันนี้เนาะ แล้วก็มีบูทเนาะ อ่ะเดี๋ยวพี่ทิ้งเนื้อแป๊บนึงเพิ่งเห็นมันเนื้อเยอะเลยอะ โอเค เมื่อรู้ได้ของเทคแล้วนะครับ เราก็จะไปห้องเมกาเทเรียมกัน ห้องนี้เลย ห้องนี้นะครับ น้องไม่ต้องกลัวนะครับผม เพราะว่า ถ้าเราไม่ไปตีเขา เขาก็ไม่ตีเรานะครับ อ่า เขาเป็นสัตว์ใจดีเนาะ เข้าไปครับผม อ่า นี่ อยู่เฉยครับผม เราไม่ไปตีเขา เขาก็ไม่ตีเรานะ เห็นไหม ก็เดินเล่นของเขาไปเรื่อยเปื่อยนะครับ อ่า เราก็เดินเล่นของเราเหมือนกันนะครับผม เดินเล่นอยู่อย่างนี้ทั้งวันน้องก็ไม่ออกดันนะครับผม นี่เดินไม่หาเขาเขายังไม่ตีเลยเห็นปะ นี่นี่นี่ เมื่อสองวันเราเพิ่งจับนายไปนายจำได้เปล่า เลเวลสี่ร้อยห้าสิบนะครับ แต่เลือดแค่ เก้าพันสี่ร้อย นะ ปกติควรจะเยอะกว่านี้นะครับ นาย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 ไม่กัดเราจริงเหรอ ถ้าเราฟันนายจะตีเราไหม เดี๋ยวดู buff แป๊บนึงว่า buff ยังอยู่ไหม อ่า buff ยังอยู่ดีนะครับ ฟันแม่งละ ลีลาอยู่เนี่ย <laughs> มามา คือจะใช้ปืนใช้อะไรมันก็ไม่ทันนะน้อง มันช้าด้วยนะ มันยิ่งนานนะครับ แล้วก็ยิ่งมีโอกาสโดนมันตบเกาะแตก มากเท่านั้นนะ อืม เรียบร้อยครับผมง่ายๆอย่างนี้เอง ห้องนี้มันมีแค่สองตัวไง ตอนแรกพี่ก็ตกใจมากเลยเห็นหน้ามัน ที่ไหนได้มันมีเวฟเดียวนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนนะครับ ด้านบนจะมีกุญแจอยู่นะ ยังไงก็ต้องไปเอานะครับ ไป อ่ะ ตรงนี้นะครับผม ตรงนะครับ นี่ อยู่เกือบสุดมุมขวาบนเลยนะครับ แต่ว่าต้องวิ่งไล่ลากมันตั้งแต่ข้างล่างนะครับ ขึ้นมาเอากุญแจข้างบนนี้เลยนะดูดิ อ่ะ ได้มาแล้วกุญแจใช่ไหม โอเค เมื่อได้กุญแจมาแบบนี้แล้วนะครับ งั้นเดี๋ยวเรากลับไปเจอกันที่จุดเกิดเลยนะ จำได้ไหมจุดเกิดอยู่ตรงไหน มันไกลอยู่พอสมควรเลยนะ อ่ะไป โอเคครับผม พี่ก็วิ่งกลับมาที่จุดเกิดเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะไปกันทางด้าน นี้บ้างนะครับ ด้านไหนวะ อ่า ด้านนี้ครับผม ถูกแล้ว เราจะไปกันที่ห้องไอ้งูนะครับ ไหนไหนล่ะ อ่า ทางเข้าไหนวะ เออ แล้วก็ตรงนี้นะครับผม ถ้าข้ามไปเนี่ย มันจะมีของพรีเมียมอยู่นะครับ มันมีทางให้น้องเลือกสองทางนะครับ คือน้องจะไปทางนี้เลยก็ได้นะครับ หรือว่าน้องจะอ้อมไปจากในห้องงูก็ได้นะ เนี่ยให้ดูเห็นปะ มันจะเชื่อมหากันนะครับ คือทางนี้จะต้องกระโดด สะพานเลเซอร์นะครับ ส่วนถ้าเข้าไปไฟกับห้องงูก่อน มันจะมีทางที่เลี้ยวมาเห็นไหม ทางนั้นน่ะ มันจะมีเป็นไอ้ขวาน ขวานแขว่งอ่ะ เออ ประตูกลขวานแขว่งที่มันจะ nerf ความเร็วเราอะเนาะ ให้น้องเลือกนะครับว่าจะใช้วิธีไหนไปเนาะ เอาพี่ไปทางนี้เลยก็ได้วะ ไอ้นี่ก็ขวางกูจริงๆเดี๋ยวเฮ้ย ปัดโธ่ มันกระโดดอะไรอยู่ตรงนี้อยู่ได้วะ หืมหืมกระโดดอยู่ได้ไอ้บ้า อ่ะไปทางนี้เลยก็ได้เนาะ แล้วขากลับพี่อ้อมเข้าทางนั้นนะครับ ไปกัน เดี๋ยวพี่รอไอ้ทางสุดนั้นมาก่อน ปลอดภัยไว้ก่อนเนาะ มาแล้วไป ปึ๊บ อืม เกือบเหมือนกันนะน่ะ ไปกันครับผม ไปเอาของเทคไอของพรีเมียมกัน อันนี้นะครับ เดี๋ยวพี่ถอดปีกมันปอแป๊บนึง มาแล้วเข้ามาแล้ว อู้หูปุ๊บ ได้อะไร อ่า ได้มาเป็นลูกอมหรือเปล่า candy candy เอาไม่ใช่ดีกว่า candy collar อ่ะ เป็นปลอกคอนะครับ นี่ไง คือทางที่มันชนมาหากันนะครับ น้องมาทางนี้ก็ได้นะครับ มันง่ายดี เนี่ย คือไปเข้าไปไฟห้องงูก่อนนะครับ แล้วค่อยวิ่งอ้อมมาทางนี้นะ หน้ากล่องพรีเมียมนะครับ พี่ว่ารีหาของดีๆมันก็ดีเหมือนกันนะ บางอย่างมาไม่ได้ใช้อ่ะ คือหาพวกฟีโรโมนที่จะมาฉีดให้สัตว์ของที่ราคาแพงๆอ่ะน้อง เอาง่ายๆนะ อ่ะ ไปกันครับผม ห้องต่อไปจะเป็นห้องของเจ้างูนะครับ ห้องงูนะครับ ก็อย่าไปกลัวนะครับ ห้องงูอ่ะ จริงๆแล้วงูเป็นสัตว์ที่แบบไม่ได้มีพิษสงอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้สร้าง damage ให้เราแบบมากมายเลย เขาแค่สร้างค่าสลบไปเฉย แล้วค่าสลบนะครับ มันก็ ขึ้นไม่เร็วมากนะครับ ไม่เหมือนทูดอนนะ กบกับงูจะพอๆกันครับผม คือค่าสลบมันจะค่อยๆขึ้นนะ แต่งูมันจะเร็วกว่านิดนึงแค่นั้นเอง อ่ะ ไปกัน ก็ใช้ดาบเลยครับผม แล้วกดยาสลบให้ทันนะ แค่นั้นแหละ ดันนี้พี่ว่ามันก็ง่ายๆนะ มันก็ไม่ยากนะครับ ไม่ hard เท่าไหร่ ตอนนี้เจ๊จ๋าก็มีเลเวลแค่แปดสิบสี่เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าไม่ได้ไปหา ไม่ได้เติมเวลเลยอะ ไม่ได้ไปบวกเวล ไม่ได้ไปฟาร์มเวลเลยนะ ส่วนใหญ่จะทำคลิปเสร็จแล้วก็จะ re-save กลับมาทำนู่นทำนี่ซะส่วนใหญ่นะครับ โดยเฉพาะการลง ดันเจี้ยน เนี่ย ไม่ได้ลงจริงทั้งงวดเลย ขี้เกียจหาเหล็กน้อง เอาจริงๆ แต่ว่าเดี๋ยวพี่จะทำคลิปพาน้องหาเหล็กอยู่นะครับ นั่นแหละเดี๋ยวหาเหล็กรอบถัดไป ถือว่าอัดคลิปไปด้วยเลยนะ หิวอะไรวะเจ๊ มันก็หิวไปเรื่อยเนาะ เนี่ยน้องเห็นปะ ค่าสลบนะครับ มันขึ้นช้า เราก็พยายามกด ยาสลบเรื่อยๆแล้วกัน ไม่ต้องไปกลัวครับผมงูอะ แต่ถ้าใครของถึงนะครับ จะใช้เป็นปืนกล ปืนลูกซอง ธนูอะไรก็ได้นะ แต่ใช้ดาบนี่แหละ มัน มันง่ายดี เอาไปไหนวะเนี่ย มันอยู่ไหนกันวะ เออ ก็วิ่งหาไปดิ เนี่ย ดูดิ มันตายง่ายด้วยเนาะ พยายามอัพเป็น melee damage เยอะๆนะครับ ถ้าเราอัพแบบว่าน้ำนงน้ำหนักไว้ที่ประมาณสักสองร้อยกว่าก็พอ ที่เหลือนะครับ ก็ให้สัตว์ช่วยแบกเนาะ ส่วนตัวเรานะครับ พี่แนะนำให้อัพเป็น melee damage ถ้าเกิดคิดจะลง ดันเจี้ยน นะครับ อืม อะไร อะไร มาข้างหลังแล้วยังไงเนี่ย หึ หมดยัง หมดแล้วนี่ อ่ะ กินน้ำหน่อยครับผม ระหว่างที่เราวิ่งไปอยู่นี่นะครับ ค่าสลบมันก็ยังขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับ เราก็แค่คอยมองมันอยู่เรื่อยๆนั่นแหละ อ่ะ ห้องข้างล่างไอ้เหลี่ยมๆนั่นนะครับ ตรงกลางเห็นปะ ไม่ได้มีอะไรสักอย่างเลยนะครับ มันจะมีสัตว์ของดันเจี้ยนเนี้ยไปกระจุกอยู่แค่นั้นเอง แล้วก็ดันเจี้ยนนี้นะครับ มันจะมีสัตว์ทั้งหมดสี่ชนิดนะครับ สัตว์ตามลายทางอ่ะ อยู่ห้องเดี๋ยวพาไปดูก็ได้ไป มันจะมีแกลลี่มีมัดนะครับเนี่ยค่าสลบขึ้นอีกแล้วเห็นปะ ต้องคอยกินนะครับไม่งั้นวิ่งวิ่งไปเนี่ยมันจะหลับ จะมีแกลลี่มีมัดนะครับแล้วก็ไอตัวที่ไม่ให้ออกซิเจนนะครับแล้วก็จะเป็นหอยทากเออแล้วก็จิงโจ้นะสี่ตัวเลยนะครับดันนี้ เนี่ยเห็นปะมันจะมาคุกกันอยู่ในห้องเนี้ย เรามาเลือกดูนะครับใครอยากได้สัตว์ตัวไหนเลเวลอะไรนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปห้องถัดไปกันดีกว่า โอเคครับน้องตอนนี้นะครับมันจะมาถึงแยกสำคัญแยกหนึ่งนะครับให้น้องดูดีๆนะครับมันจะมีทางแยกสองทางนะครับ เพื่อที่จะไปบรรจบกันในห้องห้องหนึ่งที่เป็นมุมมันจะเปิดมาแค่มุมน้องเห็นปะห้องนี้นะครับมันจะเป็นห้องของเจ้าคาโปตุคัสนะครับเออเจ้าเขาโคไดตัวไปโดแหละอ่ะ ก็คือพี่จะเลือกมาตรงเส้นทางดิ่งมาตรงกลางนะครับเพราะว่ามันมีของพรีเมียมอยู่ไงส่วนทางนู้นนะครับมันจะเป็นทางที่จะต้องกระโดดสะพานเลเซอร์นะครับแล้วก็ไม่มีของอะไรนะอ่ะงั้นเราลงไปข้างล่างด้านนี้นะครับ ไปกัน แล้วไปกระโดดสะพานเลเซอร์เพื่อไปเอาของพรีเมียมสองกล่องนะครับอยู่ด้วยกันเลยกระโดดทีเดียวได้สองกล่องเลยนะ อ่ะไป น่าจะเป็นทางนี้หรือเปล่า ดูแป๊บ ยังไม่ใช่นี่หว่าข้างหน้านี่หว่านะที่อยู่สองกล่องคู่กันละน้อง ไปอีกซอยหนึ่ง ไม่ใช่ซอยนี้ อุ้ยอ๋อต้องผ่านนี้ด้วยเนาะอันนี้นะครับสเต็ปเดิมเลย รอมันชะงักนะครับพอชะงักเสร็จนับหนึ่งสองสามแล้วก็ค่อยวิ่งนะครับอ่ะมาดูกันอีกทีก็ได้ อ่ะชะงักแล้วครับผมอ่านับหนึ่งสองทีหนึ่ง สามไป โดดปื๊ดโอเคแล้วก็เลี้ยวนี่นะครับ ไปกระโดดสะพานเลเซอร์ต่อ เพื่อจะไปเอาของพรีเมียมนะครับผมอ่าไป มึงบั๊กไหมเนี่ย เหมือนจะบั๊กแต่ไม่บั๊กนะมันหลอกนะ อ่ะ ไปแล้วจังหวะนี้ที่เกียจรอปิ้ว อ่าไปกันครับ ของพรีเมียมสองกล่องเลยนะครับอันนี้หนึ่งกล่อง ได้ได้ ได้เป็นอนุสาวรีย์อะไรสักอย่างอ่ะ โอ้เนื้อเต็มตัวเลยอ่ะ อ๋อได้เป็นอนุสาวรีย์เจ้าสำรวจนะครับ เจ้าสำรวจของพี่นี่เองและอันนี้ล่ะได้เป็นอะไร อ่ะอันนี้ก็ได้เป็นอนุสาวรีย์เหมือนกันนะ แต่อันนี้ได้เป็นของเจ้าแองกิโลนะครับผม เรียบร้อยแล้วก็โดดกลับเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวขออนุญาตทิ้งเนื้อแป๊บนึง มีหน้ากระโดดไม่ค่อยขึ้นนะ เอาบั๊กอีกแล้วน้องบั๊กไปบ่อยแบบนี้ก็ดี ไป โอเคครับผมเดี๋ยวไปห้องซาโก้กัน ซาโก้กับเจ้าคาโปสุคัสนะครับจะเป็นห้องจังเกิลน็อตนะ ก็คือห้องนี้นี่เอง ห้องนี้นะครับก็ใช้เป็นดาบเลยก็ได้ถ้าน้องไม่มีกระทะนะครับ แต่พี่มากับกระทะเดี๋ยวลองใช้กระทะดูก็แล้วกัน ใช้กระทะนะครับฟาดเจ้าคาโปให้สลบนะครับ เพราะว่ามันเร็วเนาะ แล้วก็เจ้าซาโก้นะครับ แล้วก็วิ่งยิง เพื่อป้องกันไม่ให้เกาะมันแตกนะครับ อ่า เอามาอยู่นี่แล้วเหรอ อืม ไม่เอาจะ ตีไอ้นี่ มามามา เป้งเข้าไปหลับหลับหลับ ระหว่างนี้เราก็วิ่งครับผม หยิบปืนขึ้นมา ใส่กระสุน จากนั้นก็ ยิงเจ้าไอ้นั่นนะครับผม พยายามล่อซาโก้มาอย่างนี้ก่อน อ่า พอมาแล้วก็ล่อข้างหลังมัน ไปฟันดีกว่าง่ายกว่า นี่มาฟันเจ้านี่ก่อน ตายซะนะคาโป จะเป็นบอสเหรอ เป็นบอสเหรอ หืม เขาก็ได้ตอร์ปิโดเหรอมา ที่เหลือก็ไล่ยิงมันครับผม ง่ายๆเลยเนาะ ไป ปึ๊บปึ๊บกลับตัวยิง เป็นมุมมองเขาหน่อย ยิงไปเรื่อยครับผม โอเคเรียบร้อยครับผม ก็แค่นี้เองเนาะ ดันนี้นะครับพี่ว่ามันไม่ยากเท่าไหร่เลยนะ อ่า มาถึงห้องบอสกันแล้วครับ ห้องบอสนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ก็ทะลุเข้ามานี่เลยนะยังยาว ทางยังยาว บอสดันนี้นะครับ จะเป็นบอสกบนะครับ บอสกบก็ง่ายๆเนาะ เอา มีดไล่ฟันมันเลยครับผม เพราะว่ามันไม่ได้สร้าง damage ที่รุนแรงอะไรเลยนะ บอสกบอ่ะ มันจะมาเลียเราให้เรามึนแล้วมันก็วิ่งหนี เพื่อให้ค่าสลบที่มันเลียทำงานนะครับ อ่าจังหวะนี้เดี๋ยวพี่ขอเซตเป็น ยาเพิ่ม stamina ไว้หน่อย เพราะพี่ต้องวิ่งไล่มัน อ่า ประมาณนี้ เลือดไม่ต้อง เป็นที่ไม่ต้องนะครับ ปืนก็ไม่ต้องนะ อ่ะ เอาแค่นี้พอ ไปกัน ใครมี quest weekly dungeon นะครับ ก็ รับกันด้วยล่ะ จังหวะนี้นะครับ ก็ไล่ฟันมาแหละ ง่ายๆเลยเนาะ พยายามไล่ฟันมันแล้วดักทางมันนะครับ ว่ามันจะไปทางไหนเนาะ ยืนให้ติดตัวมันเลยนะครับ มันจะเลียไม่ได้นะ เนี่ยอย่างนี้เนี่ย ถ้าเรายืนห่างมันมากนะครับ มันจะเลียได้นะ อืม ฟันไปน้องไม่มีอะไร พยายามมองค่าสลบด้วยแค่นั้นแหละครับผม กดยาให้ทัน กดน้ำให้ทันนะครับ ไปไหนละเฮ้ย พอมาเลียเราเสร็จอะมันจะหนี หนีเพราะให้ค่าสลบมันทำงานนะ อืม ฟันเข้าไป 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 อยู่ไหน หนีไปไหน ถ้า stamina หมดก็แค่กดยา stamina เนาะ มาทางนี้ มาทางนี้ ดักหน้ามันน้อง ดักหน้ามัน อ้าว หนี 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 หนีไปไหน หนีไปไหน ฟันหน่อย ขอฟันหน่อย ติดมึนอยู่เนี่ย ติดมึนอยู่ ขยับไม่ได้ มาไปไหนไปไหนเราไปไหนเรามาฟันดีละสี่หมื่นเนี่ย วิ่งหนีเก่งอย่างเลยเนาะ ดักทางมาด้วยนะน้องเดาไปทางไหน นี่นี่นี่ปุ๊บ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 หันมาเจอกันมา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 ฟันฟัน ฟันดิวะฟันดิวะเจ๊ให้ตรงมันดิ สองหมื่นห้าครับผมสองหมื่นสาม พี่ลืมกินยาไอ้นั่นมาอีกแล้ววะเนี่ย เป็นโรคอะไรวะชอบลืมกินยาเพิ่ม damage วะ อืมแปลกเว้ยรู้ว่าชอบใช้ดาบก็ไม่กินยามาด้วยนะเจ๊นะ โทษเจ๊เลยกู อืมอืมอืมห้าพันสามพันตายไปดิตายไปดิ อืม ตายไปยังวะ ตายแล้วใช่ไหมเนี่ย อ้าวตายแล้วนี่วะ โอเคที่เหลือก็ฆ่าแมงปอเนาะ มาแมงปออยู่ไหน อืมอืม โอเคเรียบร้อยครับผม ก็จบกันไปสำหรับดันนี้เนาะ อ่าเดี๋ยวลองเช็คชุดเกราะนะครับผมว่าหนึ่งชุดไม่ได้เปลี่ยนเลยนะ สรุปใช้ไปชุดเดียวนะครับเออดันนี้น่าลงอยู่นะครับผมเพราะว่าหนึ่งชุดพอนะครับแล้วก็พี่ไม่ได้แทบไม่ได้ใช้ปืนเลยมั้ง พี่เอากระสุนมาประมาณห้าสิบหรือเปล่าห้าสิบหรือร้อยหนึ่งวะห้าสิบเนาะ เหลืออยู่หกนะครับกระสุนก็หมดไปประมาณประมาณสี่สิบหน่อยๆเนาะ แล้วก็ ชุดแค่ครึ่งชุดนะครับไม่ใช่ครึ่งดิค่อนค่อนชุดเนาะ อืมโอเคประมาณนี้ครับผมก็เป็นประมาณนี้สำหรับดันเจี้ยนนี้นะครับถ้าคลิปนี้นะครับมันผิดพลาดประการใดหรืออยากต้องการแนะนำอะไรนะครับก็เม้นบอกกันได้เลยนะครับจะนำไปปรับปรุงและพัฒนานะครับ
โอเคนะครับ
โอเคแล้วพบกันใหม่ อี พี ถัดไปสำหรับวันนี้ขอให้เป็นวันดีสวัสดีครับ